ครับ พวกผมเป็นตัวแทนของวิทยาลัยเทคนิคจะนะ วันนี้พวกผมจะมาทำการทดลองการวัดค่าความต้านทานในดิน สมาชิกในกลุ่มผมมีดังนี้นะครับ ผมหนึ่งนายสุริพงศ์มาคาสารยุ
ผมนายวัชชัยนินทวัฒน์ครับ
ผมนายโซแลกกุลสุวรรณครับ ผมนายธนพงษ์นาแพงครับ ผมนายกามาเนมล่าครับ ผมนายบัญญัติศรีหวังครับ
ลำดับต่อไปนะครับ อุปกรณ์ในการวัดค่าความต้านทานในดินวันนี้ มีดังนี้นะครับ 1. แท่งกาว 2. เหล็กหมุด 3. สายไฟที่ใช้สำหรับวัดนะครับ และ นี่เป็นเครื่องวัดค่าความต้านทานในดิน หรือเรียกว่า Earth Tester นะครับ และขอนะครับ ลำดับต่อไปก็ เป็นการตอกแท่งกาวนะครับ รูปอาหาร วิธีการตอกก็มีดังนี้นะครับ ต่อลงไปประมาณ 50 เซน
เจอรากครับไม่ลง
เราเจอรากก็เบียนที่ ที่ละ
จะให้มันกันไหน
อย่าเอามือลง
มันเด็กขี้นะเด็กขี้นะเด็กขี้นั่นนั่นนั่นซึ่งได้นั่นนั่นด้านหลัง
ลำดับต่อไปนะครับ เป็นการปักเหล็กหมุดโดยห่างจากแท่งกาวประมาณ 7 เมตรนะครับ แท่งกาวแท่งที่หนึ่งนะครับ ต่อไปแท่งกาวแท่งที่สองก็ห่างจากแท่งกาวแท่งที่หนึ่งประมาณ 7 เมตรนะครับ ต่อลงไป ดีไหม ต่อไปนะครับ ก็เป็นการต่อสายไฟเข้ากับเครื่อง Earth Tester นะครับ หรือเครื่องวัดค่าความต้านทานในดินนะครับ สายที่หนึ่งนะครับ สายสีเขียว เราใช้ต่อกับแท่งกาวนะครับ ต่อจากแท่งกาวโดยเข้า สาย E นะครับ สาย E นี้นะครับ
ด้านหลัง
เลย ต่อไปนะครับ สายสีเหลืองเข้ากับตัว P นะครับ โดยต่อกับ
ถึงกลางถึงดี
ต่อกับเหล็กหมุดแท่งที่หนึ่งนะครับ ต่อเข้ากับเหล็กหมุดแท่งที่หนึ่ง เสียบเข้าไปเลยนะครับ โอเคครับ ทดสอบแล้วโอเค สายสีแดงนะครับสายสุดท้าย ต่อเข้ากับเครื่อง Earth Tester ต่อเข้ากับ C นะครับ เราใช้ต่อกับเหล็กหมุดแท่งที่อยู่ไกลที่สุดนะครับ ตัวที่ละ สายมันพันกันแป๊บหนึ่ง เราก็ต่อเข้าไปเหมือนกับแท่งหมุดอันที่สองนะครับ นะครับ กลับมาที่เครื่อง Earth Tester นะครับ ต่อไปเราก็ ดูค่าความต้านทานในดินก่อนนะครับ โดยการกด AC โวลต์ ACV แล้วก็วัดดูค่าแบตเตอรี่ เช็คแบตเตอรี่นะครับ โอเคครับ ผ่าน ไป กดไปที่10 โอห์มนะครับ แล้วกด measurement นะครับ มันตีนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปที่100มันก็ตีอีกนะครับ เพราะว่าที่เนื่องจาก ค่าความต้านทานความต้านทานในดินมันเยอะนะครับ เพราะว่าเหล็กกาวมันอยู่ ไม่ลึก หรืออยู่ไม่ลงลึกนั่นแหละ ครับกลุ่มของพวกผมก็ขอจบ การทดลองไว้เพียงแค่นี้นะครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ